เรียนท่านประธานอำนวยการการแข่งขัน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นายธวัชวงศ์ณเชียงใหม่ มวยคู่ต่อไปนี้ เป็นการชกป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกรุ่นมินิฟลายเวท ของสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF ระหว่างแชมเปี้ยนโลกชาวไทยกับรองแชมเปี้ยนโลกอันดับที่ 4 ผู้ท้าชิงจากฟิลิปปินส์ และก่อนที่การชกจะเริ่มขึ้นนั้น กระผมขอแนะนำให้ท่านได้รู้จักกับคณะกรรมการจากการแข่งขันฝ่ายต่างๆซึ่งประกอบไปด้วย ประธานอำนวยการแข่งขัน ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขสสเชียงใหม่นายธวัชวงศ์ณเชียงใหม่ รองประธานอำนวยการแข่งขัน นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงใหม่สสเชียงใหม่ นางกิ่งการณเชียงใหม่ ประธานจัดการแข่งขัน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายภักดีชมพูมิ่ง รองประธานจัดการแข่งขัน สมาชิกสภาจังหวัดเชียงใหม่เขตอำเภอสันกำแพง นายศรีทูลชัยสาวงศ์ สมาชิกสภาจังหวัดเชียงใหม่เขตอำเภอดอยสะเก็ด นายเฉลิมสารแปง นายประชาธิปไตยคำสิงห์นอกสสนครราชสีมา พันโทภูลศักดิ์พระสุนนท์ ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีสสอุบลราชธานี นายทันการวัฒนาสิริกุลสสลำพูน ดร.วิชัยวงศ์ชัยสสเชียงใหม่ นายอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นายอดุลพลประอินทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมสันกำแพงนายสมรัตน์ตัญญา ผู้แทนบริษัทสุรามหาราษฎรจำกัดและเบียร์ช้างนายธนิตธรรมสุคติ ผู้แทนบริษัทโอสถสภาจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่ม M150 ผู้ให้การสนับสนุนแชมป์โลกมาโดยตลอด นายวราขำสวัสดิ์ ผู้แทนบริษัทเทเวศประกันภัยจำกัดมหาชนผู้ให้การสนับสนุนศึกแชมป์โลกนายสมชัยศรีวัฒนชัย เลขานุการฝ่ายจัดการแข่งขันประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอสันกำแพง นายอินถากันทพรม ผู้ช่วยเลขานุการฝ่ายจัดการแข่งขันกำนันตำบลสันกำแพง นายสุจินกันจินะ ผู้ประสานงานการจัดการแข่งขันนายนรินทร์ถาทัน นายประยงภูธนชัย ที่ปรึกษากรรมการจัดการแข่งขันนายอนันต์เจตนเมธสจ.ชาตรีอยู่ประเสริฐ โปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขัน พันเอกบรรจุอ่องแสงคุณ โปรโมเตอร์ร่วมจัดการแข่งขันและผู้ดำเนินการถ่ายทอดสดทางช่องเจ็ดสีนายสุชาติเกิดเมฆ ผู้ช่วยโปรโมเตอร์ผู้จัดการแข่งขันพันตำรวจโทมนูนหอมสุวรรณ ผู้แทนสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF ทำหน้าที่สักขีพยานชาวอเมริกามิสเตอร์บิลเบรนแนน กรรมการห้ามผู้ชี้ขาดบนเวทีชาวไทย นายบุญเรืองถาคำฟู กรรมการคะแนนชาวฟิลิปปินส์มิสเตอร์วินเซนต์ร็อกริเกส กรรมการคะแนนชาวออสเตรเลียมิสเตอร์เรวิทลี กรรมการคะแนนชาวไทยนายมณฑลสุริยจันทร์ กรรมการรักษาเวลานายสมพงษ์วงศาสาร กรรมการรวมคะแนนนายทาวุฒิปลื้มสำราญ และนายแพทย์ผู้ชี้ขาดมวยคู่แชมป์โลกได้แก่นายแพทย์ชมาพันธ์ปรปักขาม ในโอกาสนี้ บริษัทเทเวศประกันภัยโดยประธานกรรมการบริหารคุณมนตรีมงคลสวัสดิ์ จะได้มอบทุนกรมธรรม์ประกันภัยให้แก่นักชกทั้งรายการที่ทำการแข่งขันในวันนี้ เป็นทุนกรมธรรม์ประกันภัยทั้งสิ้นจำนวน10 ล้านบาท โดยมอบให้กับคุณสุชาติเกิดเมฆ และจากการสำรวจ สถิติการขึ้นทำศึกนักชกของสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF ทั่วโลก โดยเฉพาะผู้ครองแชมป์โลกของสหพันธ์ ปรากฏว่ารัตนพลดัชบอยยิมแชมป์โลกชาวไทยเป็นนักชกที่ขึ้นทำศึกมากที่สุด ดังนั้นทางสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF จึงมอบโล่เพื่อเป็นเกียรติแก่นักชกชาวไทยโดยมิสเตอร์บิลเบรนแนนเป็นผู้มอบ ในการชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก ของรัตนพลดัชบอยยิมในครั้งนี้ คณะบุคคล บริษัทห้างร้านต่างๆขอมอบรางวัลพิเศษให้กับรัตนพลเพื่อเป็นกำลังใจในการชกครั้งนี้ โดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายธวัชวงศ์ณเชียงใหม่ มอบสร้อยคอทองคำหนัก5 บาท โดยนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดเชียงใหม่สสกิ่งการณเชียงใหม่เป็นผู้แทนมอบ คุณวินัยวีระพุทธชงแห่งบริษัทแอนตาซินจำกัดผู้ริเริ่มการมอบรางวัลพิเศษแก่นักมวยแชมป์โลกมอบสร้อยคอทองคำ1 เส้นโดยคุณสุชาติเกิดเมฆเป็นผู้แทนมอบ คุณอุดมเสริมสิริมงคลประธานกรรมการบริหารห้างพาต้าอินทราพาต้าปิ่นเกล้าและพาต้าช้อปปิ้งพลาซ่าหัวหมาก มอบบัตรกำนัลมูลค่า 20,000 บาทโดยสจ.ชาตรีอยู่ประเสริฐเป็นผู้แทนมอบ ผู้แทนจากบริษัทโอสถสภาจำกัดโดยคุณวราขำสวัสดิ์มอบสร้อยคอทองคำ1 เส้นพร้อมกันนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรัตนพลในการชกครั้งนี้มอบเครื่องดื่ม M150 จำนวน10 หีบด้วย จากคุณกิตพฤกษอุ่มประธานกรรมการบริษัทแกรนด์สปอร์ตจำกัดมอบผลิตภัณฑ์แกรนด์สปอร์ตโดยคุณทิติพฤกษอุ่มเป็นผู้แทนมอบ ซุปไก่สกัดสูตร 100% ตราสกอตคุณค่าบำรุงของซุปไก่แท้ๆมอบซุปไก่สำหรับบำรุงแชมป์โลกโดยคุณจตุพลทรัพย์เกษมเป็นผู้แทนมอบ น้ำมันมวยสำหรับนักกีฬาทานวดก่อนเล่นกีฬาเพื่อความคล่องตัวมอบสร้อยคอทองคำ1 เส้นโดยพันตำรวจโทมนูญหอมสุวรรณเป็นผู้แทนมอบ คุณวันลบแซ่เตี่ยวเจ้าของและกรรมการผู้จัดการโรงแรมแดงน้ำหนักชั่งเมื่อเย็นวานนี้เวลา 17 นาฬิกาชั่งได้ 104 ปอนด์แชมป์เป็นโลกชาวไทยรัตนพล ดัชบอยยิม สำหรับผู้ที่ร้องเพลงชาติจบลงไปเมื่อสักครู่นี้คือคุณยอดรักสลักใจนะครับ ศิลปินขวัญใจของแฟนเพลงทั่วประเทศ นักมวยฝ่ายน้ำเงิน น้ำหนักชั่งได้ 103 ปอนด์ครึ่ง รองแชมเปี้ยนโลกอันดับที่ 4 ผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์โจเซฟ ออการิซา
คุณผู้ชมครับขณะนี้ช่องเจ็ดสีกำลังถ่ายทอดสด รายการ ศึกป้องกันแชมป์โลก IBF ของ M150 นะครับอยู่ที่สนามมวยชั่วคราวโรงเรียนมัธยมสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ขณะนี้ก็เป็นคู่ที่กำลังจับตามองอยู่นะครับคือสากล 12 ยกป้องกันแชมป์โลก IBF รุ่นมินิฟลายเวทระหว่างรัตนพลดัชบอยยิมกับโจเซฟออการิซ่านะครับนักมวยฟิลิปปินส์ รัตนพล ชื่อจริงว่าอนุชาโพทองอายุ 24 ปีครับเกิดที่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา ครองตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกครั้งแรกชนะคะแนนแมนนี่เมโชครับเมื่อ 10 ธันวาคม 2535 ป้องกันตำแหน่ง ได้ 12 ครั้งด้วยกันนะครับครั้งที่ 13 เสียแชมป์โลกบนตาชั่งเมื่อ 15 มีนาคม 2539 ที่ศรีสะเกษครองตำแหน่งแชมป์โลกครั้งที่ 2 เมื่อ 18 พฤษภาคม 2539 ที่วัดยะลาชนะคะแนนจูนอาลอสนักชกชาวฟิลิปปินส์ ข้อมูลอันนี้ได้จากคุณนกแลประยุทธ์สายคำครับฝ่ายข่าวกีฬาอัตพิมพ์เดลินิวและประชาสัมพันธ์ของดาราคาเฟ่ รัตนพลเดินทางมาป้องกันแชมป์โลกครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 นะครับครั้งแรกเมื่อ 20 พฤษภาคม 2538 ที่สนามกีฬากลาง นครเชียงใหม่นะครับ กับโรเจอร์เอสปาโนชานะครับซึ่งอันนั้นก็ เป็นครั้งที่ 2 ของเขาแต่ครั้งนี้ก็มาเป็นครั้งที่ 2 เหมือนกันมาป้องกันกับ โจเซฟออการิซา ออการิซานี่มีสถิติการชก 22 ครั้งนะครับ เป็นการชนะน็อก 7 ครั้งเสมอ 4 ครั้งโอ้โหไม่ใช่หมูนะครับสถิติที่งดงามมากทีเดียวเหมือนกันของออการิซาเอาละครับนาทีระทึกใจจะเริ่มขึ้นแล้วขณะนี้ก็คือรัตนพลดัชบอยยิมกับโจเซฟออการิซาซึ่งจะเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกรุ่นมินิฟลายเวทของ IBF ขณะนี้นะครับ ฝ่ายแดงนุ่งเกงสีเหลืองครับปัก M150 แล้วก็มีบิสโซนการบินไทยที่ขากางเกงแล้วก็พร้อมทั้งฝ่ายน้ำเงินนุ่งเกงสีดำครับคือนักชกจากฟิลิปปินส์โจเซฟออการิซา กรรมการผู้ห้ามคือบุญเรืองถาคำฟูกรรมการจากสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับ
ยกที่หนึ่ง Round one.
ยกที่ 1 เริ่มขึ้นแล้วระหว่างรัตนพลกับโจเซฟออการิซา รัตนพลเป็นมวย กาดขวาออกครับโจเซฟเป็นมวยกาดซ้ายออก สถิติการชกเขาก็ไม่ใช่หมูนะครับเพราะว่าเขามีสถิติการชกที่งดงามมากนะครับ อายุ 22 ปีเป็นนักชกจากเมืองดานาวฟิลิปปินส์ อันตรายคนหนึ่งครับที่จะ ปิดสไตล์การชกของตัวเอง นะครับ และได้ชกถนัดทั้งซ้ายทั้งขวาประเภท fighter เหมือนกันเดี๋ยวก็ดูกันต่อไปครับว่า fighter จริงหรือเปล่าเมื่อเจอกับรัตนพลดัชบอยยิมของเรานะครับในวันนี้ ซึ่งคู่นี้จะแข่งขันกัน 12 ยกครับเป็นการป้องกันแชมป์โลกรุ่นมินิฟลายเวทของ IBF นะครับ ยกที่ 1กำลังเริ่มขึ้นแล้วตอนนี้รัตนพลเดินเข้าไปใกล้ๆ รัตนพลยับขวาที่ท้อง รัตนพลยังโยกไปโยกมาอยู่ น้ำหนักประมาณนี้ช่างผ่านฉลุยเลยนะครับ104 ปอนด์ฝ่ายน้ำเงินผู้ท้าชิงนั้นโจเซฟออกเรซ่าช่าง103 ปอนด์ วันนี้ท่ามกลางแฟนๆมวย 30,000 กว่าคนครับที่ชมรายการนี้อยู่ถึงแม้ฝนฟ้าจะตกมาช่วงแรกก็ตาม แต่ก็ประชาชนไม่ย่นย่อครับประชมกันอย่างแน่นขนาดทีเดียว 30,000 กว่าคนครับวันนี้ ที่สนามกีฬาชั่วคราว สนามมวยชั่วคราวครับโรงเรียนมัธยมสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่แต่วันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงที่ได้ให้ความอนุเคราะห์ อย่างดีต่อทีมงานของช่องเจ็ดสีที่มาถ่ายทอดในวันนี้นะครับ รัตนพลยังคุมรูปมวยอยู่ไว้ครับโยกเข้าไปหา ออกาลิซ่านี่เราจะประมาทไม่ได้นะครับ ผมจะเรียกว่าโจเซฟแล้วกัน ง่ายๆดี รัตนพลเดินเข้าไปโจเซฟถอยออกไปรัตนพลเดินเข้าไปอีก ยังไม่ออกอะไรรุนแรงครับโจเซฟก็ชกขวาผิดๆถูกๆมาเหมือนกัน รัตนพลต้อนนะฮะต้อนเข้าไปหาที่เชือกแล้วพยายามต้อนเข้ามุมอับครับไม่ได้ครับโจเซฟถอยออกไป สถิติการชกเขาดีนะครับเป็นการชกที่ ไม่มีการแพ้เลย นะครับ ชนะน็อก7ครั้งด้วยกันชนะคะแนนถึง22ครั้งเสมอ4ครั้ง ก็เป็นสถิติที่งดงามมากครับโจเซฟพยายามจะอัปคัดขวาแต่ชกไม่ได้รัตนพลเดินเบียดเข้าไปหาล่อไปล่อมาดึงไปดึงมาอยู่ตอนนี้ยับขวาเข้าไปแล้ว ยับขวาอีกทีโจเซฟถอยออกไปรัตนพลดอนเข้ามุมอับแล้วครับต้อนเข้ามุมอับแล้วโจเซฟอัปคัดขวาเข้ามา รัตนพลยังเป็นฝ่ายลุกไล่เข้ามาหาอีกเดินเข้าไปหาล่อไปล่อมายับขวาเข้าไป เราต้องดูลาดเราครับว่าโจเซฟ ออกาลิซ่านี่มีอะไรเด็ดก็ยังไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าจากสถิติที่งดงามเขาก็แสดงว่าเขามีความสามารถมากทีเดียวผู้หนึ่ง โจเซฟชกขวาชกซ้ายเข้ามารัตนพลปิดป้องเอาไว้ รัตนพลเดินเข้าไปชกซ้ายลำตัว โจเซฟถอยหาจังหวะกันครับ ไม่กล้า fighter เหมือนกันไม่กล้าหมดยกที่หนึ่งครับ
ไอ้ฝาดำฝ่าไปแล้วลูกพี่
แรงนักเหรอเอสโซ เจ็บใจน้อง
แฟนยังสวยอีกแน่ลูกพี่
เอสโซลูม XD3 ฝาดำ แรงเกินไปแล้ว
ลุยน้ำ 31 ครั้ง เข้าโค้ง 22 ครั้ง เหินข้ามเนิน 6 ครั้ง พิสูจน์กันจะจะ Mitsubishi L200 Strada Single Cab
กระทิงแดง แรงข้ามทวีป ขณะนี้มีจำหน่ายแล้วทั่วโลก ว่าย วิ่ง ซิ่ง บอล สปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่ที่แท้จริง
ยกที่สองนะครับยกนี้
บริษัทเอเชียนโปรโมชั่นจำกัด โดยเป๋โปสเตอร์และทีมงานผู้จัดขอกราบขอบพระคุณพระท่านธวัชวงศ์ณเชียงใหม่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขสสกิ่งการณเชียงใหม่นายกสมาคมกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นายวิรชัยแนวบุญเนียนท่านนายอำเภอสันกำแพงและพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านครับที่ให้การสนับสนุนในการจัดศึกครั้งนี้ครับเรามาชมกันต่อครับ
รัตนพลเดินเข้าไปต่อนะครับอับครับขวาลำตัวชกซ้ายบน โจเซฟนี่ไม่ใช่หมูหมูนะครับ รวดเร็วขาเร็วมากเดียวครับขาเร็วมากทีเดียว รัตนพลเดินเข้าไป แย่ขวาเบาๆเข้าไปหาแย่ไปอีก โจเซฟไม่ยอมเข้ามุมอับครับของซ้ายไปทิ้งแล้ว รัตนพลเดินเข้าไปอีกเบียดเข้าไปหา ชกซ้ายเข้าไป กรรมการแยกออก รัตนพลเดินเข้าไปอีกโจเซฟก็พยายามดึงเต้นหาจังหวะเร่งเชือกออกมาหา ได้ขวาเข้ามาทีกอดเอาไว้รัตนพลชกซ้ายเบาๆชกซ้ายทีนึงชกซ้ายอีก รัตนพลยังเป็นฝ่ายลุกไล่เข้าไปหาตลอดเวลาครับเดินเข้าไปหาเบียดเข้าไป แต่ป้อนค่อยเข้ามุมอับให้ได้ชกซ้ายโจเซฟต่อได้ขวาประคัด ชกซ้ายทีคล่อมไป ชกซ้ายลำตัวชกซ้ายทีนึงตามไปหาขวาลำตัวอีก โจเซฟก็สู้อย่างทายาทครับความรวดเร็วพอใช้ได้ทีเดียว อันตรายนะครับเราจะประมาทไม่ได้เลยสำหรับโจเซฟออการิซ่าผู้นี้ รัตนพลชกซ้ายเข้าไป โจเซฟพยายามจะเอามาคัดขวาเข้ามาแต่จะหาจังหวะไม่ได้ยังเจาะไม่ได้ครับ รัตนพลดึงมาชกซ้ายอีก รัตนพลเดินเข้าไปชกซ้ายชกขวา เอาละครับโจเซฟพูดไม่หนูโดนซ้ายลำตัวคัดขวาต่อมาเหมือนกันรัตนพลชกซ้ายอีกสั้น โจเซฟชกซ้ายชกขวาเข้ามาเฉียดไปรัตนพลยิ้ม เดินเข้าไปหาอีก ชกซ้ายเข้าไปโอ้ลูกนี้โดนขนาดทันทีทีเดียวโจเซฟโดนให้ดูมีอาการเห็นนะครับ โดนซ้ายไปอีกแล้ว โจเซฟพยายามเข้ามากอดตลอดเวลานะครับกอดตลอดเวลาแต่รัตนพลพยายามดึงออกกรรมการแยกออกไปในชกได้ รัตนพลเดินเข้าไปหา ชกซ้ายไปอีก ชกขวาอีกทีหนึ่ง มุดเข้ามาหาแล้วครับ ซุกหัวเหมือนไก่เลย รัตนพลเดินเข้าไป โจเซฟมาคัดขวาเข้ามา รัตนพลชกซ้ายโจเซฟต่อขวารัตนพลฮุกขวาโจเซฟมาคัดขวารัตนพลมาคัดซ้ายที่ท้องซ้ายขวาลำตัว โจเซฟก็ต่อยขวาลำตัวเหมือนกัน ก็แสดงว่าความจัดเจนเขาใช้ได้ทีเดียวครับโดนซ้ายโดนขวาไปอีกแล้วหมดยกที่สอง
นี่ไงลูกไอ้โค้งเกลียบเนี่ยทำยาก
พ่อเก่งจังทำได้ไงครับ
พี่เสือเขาช่วย
อ๋อ พี่ปูนตาเสือ
พบพี่เสือไว้
งานที่ช่างภูมิใจปูนที่ช่างไว้ใจ
นาดีๆต้องใช้รถไถชั้นดีรถไถชั้นดีต้องของสยามคูโบต้าสี่เกียร์สบายวิ่งไวล้ำหน้ากำนันอย่างข้าต้องเฮ้ย
สยามคูโบต้าประกันคุณภาพและบริการ
เรื่องท้าทายพิสูจน์ใจ ใครเกินร้อย แรงเกินใคร ใจเกินร้อย
M150 เมื่อไหร่ก็พร้อมห้ามดื่มเกินวันละ2ขวดโปรดสังเกตคำเตือนบนฉลากก่อนดื่มทุกครั้ง
ดูภาพช้าครับยกที่2ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไง รัตนพลชกซ้ายเข้าไป ต่อไปยกที่3ครับ
ขอบคุณคุณเจริญสิริวัฒนภักดีแห่งบริษัทสุรามหาราษฎรจำกัดเจ้าของเบียร์ช้างร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์บริษัทโอสถสภาจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่ม M150 คุณวินัยวีระผู้ชงแห่งบริษัทแอนตาซินจำกัดบริษัทการบินไทยสายการบินแห่งชาติลุ้นกันต่อครับยกที่3
โจเซฟขยับขยับขยับครับโดนฮุกขวาทีเดียวล่วงไปนะครับไม่ไหวแล้ว โดนฮุกขวาลงนี้ชัดๆเลยนะครับคงจะมีภาพช้าท่านชมอีกครั้งหนึ่งฮุกขวารัตนพลจับเข้าปลายคางพอดีเลยนะครับ ด้วยเวลา39วินาทีครับยกที่2ยกที่3ครับยกที่3 39วินาทีครับของยกที่3ต้นยกเลย ขยับมา
ดีเซลอนาคตเอสโซดีเซล 2000 ดีเซลสูตรกำมะถันต่ำ 0.25% ผสมหัวเชื้อโซล่า SD 2000 เอสโซดีเซล 2000 ดีเซลสูตรกำมะถันต่ำเพิ่มพลังแรงเพิ่มพลังบริสุทธิ์
พ่อครับบ้านเราใช้สีดัชบอยเปล่าครับ
ถ้าลูกไม่ถามดิฉันก็จะถาม
สีดัชบอยไม่ใช่แค่สวยแต่ยังไร้สารที่เป็นมลพิษ สวยนานไปกับกาลเวลา จึงเป็นสียอดนิยมของอเมริกามานาน 80 กว่าปี
ขอบคุณมากสีดัชบอย
เหงื่อทุกหยดที่เสียไป คือการเสียเกลือแร่ สปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่มาตรฐานช่วยคืนความสดชื่นคลายเหนื่อยสปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่มาตรฐาน
35ดูภาพช้านะครับในต้นยกที่3ด้วยเวลา35วินาทีครับที่รัตนพลชกน็อกลูกไหนฮุกลูกนี้แหละครับ เข้าเต็มเต็มคางเลยนะครับฮุกขวาเต็มเต็มคางเลย โอ้โหลูกนี้ ขยับล่อครับขยับล่อไปก็โจเซฟจะออกมาโดนฮุกขวาลูกนี้ครับ ดูชัดๆทีนะครับลูกไหนที่ลงฮุกขวา หน้าหงายลอยๆนี่โดนเข้าเต็มเต็มคางเลยนะครับไม่มีเหลืออย่างนี้นะครับด้วยเวลา35วินาทีครับดูอีกครั้งครับ ฮุกขวาลูกนี้หน้าเชิดลอยเข้าไปเลยนะครับโดนลูกนี้เต็มเต็มหมัดเลย นะครับ ว่ารัตนพลก็สามารถป้องกันแชมป์โลกไว้ได้เป็นครั้งที่2นะครับในการที่กลับมาชกใหม่ครั้งนี้หลังจากเสียแชมป์บรรช่างที่ศรีสะเกษดูอีกครั้งนึงครับ รัตนพลขยับครับหมุนตัวฮุกขวาเข้าไปปลายคางเลยลูกนี้ชัดๆครับเห็นเห็นเลยนะครับจะเลย ไม่มีโอกาสนะครับลูกนี้นับยังไงก็ไม่ลุก ไม่ลุกแน่ครับ แล้วลูกไหนก็ไม่ลุกเพราะว่าฮุกขวาลูกนี้เข้าเต็มคางเต็มเต็มหมัดเลยนะครับด้วยเวลา35วินาทีของต้นยกที่3ก็เป็นนวรัตนพลรัชบอยยิมสามารถป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกเอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เอาชนะน็อกเอาท์โจเซฟออการิซ่านักชกฟิลิปปินส์ไปในยกที่3ด้วยเวลา35วินาทีของต้นยกที่3นะครับ ก็เป็นว่าเป็นชัยชนะที่งดงามและขาวสะอาดอย่างยิ่งของรัตนพลรัชบอยยิมครั้งนี้นะครับ
ขณะนี้นั้น ท่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ พระท่านธวัชวงศ์ณเชียงใหม่กำลังคาดเข็มขัดแชมเปี้ยนให้กับ เจ้าโบครับรัตนพลดัชบอยยิมครับ สามารถป้องกันตำแหน่งไว้ได้ อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็เป็นชัยชนะที่เหมาะเหม็งและก็งดงามจริงๆครับ เรียกว่าหมัดเดียวจอดครับหมัดกึ่งฮุกกึ่งอัปเปอร์คัตนะครับแล้วโดนคางเต็มๆครับ พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
เรายังมีคู่มวยอีกหลายคู่นะครับที่จะให้ท่านผู้ชมได้ชม กันจะจะตานะครับ
นาดีๆต้องใช้รถไถชั้นดีรถไถชั้นดีต้องของสยามคูโบต้าสี่เกียร์สบายวิ่งไวล้ำหน้ากำนันอย่างข้าต้องเฮ้ย
สยามคูโบต้าประกันคุณภาพและบริการ
นี่ไงลูกไอ้โค้งเรียบเนี่ยทำยาก
พ่อเก่งจังทำได้ไงครับ
พี่เสือเขาช่วย
อ๋อ พี่ ตาเสือ
พอพี่เสือไว้
งานที่ช่างภูมิใจปูนที่ช่างไว้ใจ
ยอดรักคาเฟ่ศูนย์รวมความบันเทิงแห่งใหม่อยู่ถนนสายพัทยาเหนือเมืองพัทยาพบกับนักร้องสาวสวยมากกว่า 50 ชีวิต ฟังเพลงฮิตกับนักร้องรับเชิญมากมายรอกันให้สะใจกับตลกดังทุกคืน ยอดรักคาเฟ่สาขาเมืองพัทยา บริหารกันโดยยอดรักสลักใจ
ถ้าคุณเป็นคนอ่อนไหว ใจไม่แข็งพอ อย่าเข้าใกล้โชว์รูมมิตซูบิชิ ราคาท้าใจสุดๆ ของมิตซูบิชิแลนเซอร์อาจทำให้คุณสะกดใจไว้ไม่อยู่ ด่วนท้าใจถึง 31 กรกฎาคมศกนี้
ไอ้ฝาดำฝ่าไปแล้วลูกพี่
แรงนักเรโซ เจ็บใจน้อง
แฟนยังสวยอีกแน่ลูกพี่
เอสโซลูป XD3 ฝาดำแรงเกินไปแล้ว
กระทิงแดงแรงข้ามทวีปขณะนี้มีจำหน่ายแล้วทั่วโลก ว่าย วิ่ง ซิ่ง บอลสปอนเซอร์เครื่องดื่มเกลือแร่ที่แท้จริง
นาดีๆต้องใช้รถไถชั้นดีรถไถชั้นดีต้องของสยามคูโบต้าสี่เกียร์สบายวิ่งไวล้ำหน้ากำนันอย่างข้าต้องเฮ้ย
สยามคูโบต้าประกันคุณภาพและบริการ
นี่ไงลูกไอ้โค้งเรียบเนี่ยทำยาก
พ่อเก่งจังทำได้ไงครับ
พี่เสือเขาช่วย
อ๋อ พี่ ตาเสือ
พอพี่เสือไว้
งานที่ช่างภูมิใจปูนที่ช่างไว้ใจ
เรื่องท้าทายพิสูจน์ใจ ใครเกินร้อย แรงเกินใคร ใจเกินร้อย
M150 เมื่อไหร่ก็พร้อม ห้ามดื่มเกินวันละ2ขวดโปรดสังเกตคำเตือนบนฉลากก่อนดื่มทุกครั้ง
ท่านผู้ชมครับกลับมาที่ สันกำแพงเชียงใหม่อีกครั้งครับคุณสมบูรณ์ครับเป็นไงครับ
วันนี้รู้สึกว่าแฟนๆมวยของเชียงใหม่นะครับพร้อมทั้งท่านที่มาจากกรุงเทพรู้สึกเชียร์กันอย่างสุดๆเลยครับ
รัตนพล แล้วก็ดีใจกันทั่วหน้า
โดยเฉพาะ คุณบุญเลี้ยงอดุลธิติกุลครับเจ้าของดาราคาเฟ่มีตลกชั้นนำทั่วประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
โอ้โหโดดตัวลอยจนลืมตัวนะครับขึ้นเวทีพรวดพลาดไปไงผมไม่เห็นเหมือนกันขึ้นไปเลย
นี่ก็เป็นการกลับมาของรัตนพลราชบอยยิมครับกับตำแหน่งแชมป์โลก2สมัยแล้วก็หมัดที่ต่อย ทุกคนคาดไม่ถึงว่าจะใช้หมัดขวาครับโดยปกตินั้นรัตนพลจะใช้ซ้ายนะครับ
ครับ
จะใช้ซ้ายเผด็จศึกคู่ต่อสู้แต่ว่าคราวนี้เป็นหมัด กึ่งฮุกกึ่งอัปเปอร์คัตด้วยขวาสั้นๆนะครับแล้วก็เหมาะเหม็ง
ครับ ลูกนี้ โดนเข้าไงก็ลงครับ
ครับ
โดนไงก็ลงครับ
โดนเต็มคางขนาดนี้